สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นปีใหม่ที่สดใสทุกท่านนะครับผม เอาละครับอยู่กับผมนะครับบ่าวเล็กโดฮาเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เป็นช่องนะครับที่จะมาแบ่งปันตัวเลขนะครับจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับจากสูตรที่คิดขึ้นเองโดยเฉพาะทางนะครับท่านผู้ชมนะครับ ย้ำนะครับเป็นสูตรเฉพาะทางส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมนั้นโปรดใช้วินิจพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาละครับไม่พูดเกินอะไรมากมายนะครับ ตามเนื้อความเลยครับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรการเทียบสถิตินะครับจากปีต่อปีนะครับโดยจะเทียบเป็นสูตรสองตัวนะครับท่านผู้ชม มาเริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้เป็นการเปรียบเทียบปีต่อปีนะครับ ซึ่งทุกๆปีที่ผมเอามาเปรียบเทียบนั้นจะ ออกวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่าวันที่ สิบหก นั้นจะตรงกับวันสำคัญนั่นคือวันครูนะครับ วันออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลยเลื่อนออกมาวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มาดูรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เลขที่ออกก็คือ สี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับท่านผู้ชมนะครับ สูตรนี้นะครับเราจะใช้เลขหน้านะครับคือหลักแสน หลักหมื่น หลักพันออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเอาออกมาวางกันห่างๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ผม หลักแสน หลักหมื่น หลักพันนะครับ ทุกหลักนะครับจะต้องถูกนับขึ้นไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขแถวด้านบนนะครับก็จะได้เลขห้า เลขศูนย์ เลขสองนะครับ ซึ่งเรียงตรงตัวกันเลยนะครับ และก็อันดับต่อไปนะครับ ผมจะดึงตัวเลขเดี่ยวออกมานะครับ โดยนับจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากนะครับ จะได้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้านะครับ เพื่อความให้ท่านผู้ชมนั้นเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ในสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ผมจะตัดเลขศูนย์ออกนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับผม เราก็จะเหลือเลขหนึ่ง เลขสอง เลขห้านะครับ แล้วก็จะจับคู่ตัวเลขสองตัวดังนี้นะครับ โดยใช้เลขห้าตัวเดียวนะครับ จับคู่กับเลขสอง แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ เลขที่ได้สองตัวก็คือเลขห้าสองกับห้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เอาละครับมาดูผลการออกสลากกินแบ่งในปีต่อไปนะครับ นั่นก็คือวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะตัดเอาเฉพาะเลขหน้าสองตัวรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็คือเลขเก้าห้านะครับที่ผมได้วงเอาไว้นะครับ แล้วก็เลขหนึ่งห้านะครับ เป็นเลขสองตัวท้ายล่างนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตามลูกศรเลยนะครับ เราจะได้เลขห้าหนึ่งนะครับที่เราคำนวณเอาไว้นะครับ มาตรงกับเลขสองตัวท้ายล่างในงวดนี้นะครับผม ไปดูกันเปรียบเทียบกันต่อเลยครับ ในปีต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของรางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นั่นก็คือเลขสามแปดสี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกตำแหน่งนะครับจะต้องถูกนับขึ้นไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ เราจะได้เลขแถวด้านบนก็คือเลขสี่ เลขเก้า เลขห้ามาเพิ่มนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดึงเป็นตัวเลขเดี่ยวออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือเลขสี่ เลขสี่ เลขห้า เลขเก้านะครับ ซึ่งเป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ เหมือนเดิมในสูตรนี้นะครับ เราจะตัดเลขด้านหน้าออกนะครับ นั่นก็คือเลขสี่นะครับ แล้วก็จะเหลือเลขสามตัวก็คือเลขสี่ เลขห้า เลขเก้านะครับ จับคู่กัน ได้ตัวเลขสองตัวดังนี้นะครับตามสูตรนะครับโดยใช้แค่เลขเก้าตัวเดียวนะครับเราจะได้เลขเก้าห้ากับเก้าสี่นะครับท่านผู้ชม มาดูนะครับท่านผู้ชมนะครับผลการออกสลากกินแบ่งในปีต่อไปนะครับของประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เราจะพูดเฉพาะตัวเลขสองตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้าเก้าแล้วก็เลขสองตัวท้ายล่างก็คือเลขเก้าสองนะครับ แล้วก็ผลที่ได้นะครับที่เราคำนวณเอาไว้ที่จะตรงกันก็คือเลขเก้าห้านะครับซึ่งไปตรงกับเลขสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับตามลูกศรเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูกันต่อเลยนะครับการเปรียบเทียบในปีต่อไปนะครับเราจะได้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับของรางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนั่นก็คือเลขแปดแปดศูนย์นะครับเหมือนเดิมนะครับนับขึ้นไปอีกทุกๆตัวนะครับหนึ่งตำแหน่งก็จะได้เลขเก้าเลขเก้าเลขหนึ่งนะครับเอาเลยครับท่านผู้ชมนะครับผมจะรวบรัดตัดตอนเลยนะครับตอนนี้นะครับ เราจะได้เลขสามตัวเดี่ยวเลยครับก็คือเลขหนึ่งเลขเก้าเลขเก้านะครับแล้วก็จับคู่เป็นตัวเลขสองตัวได้เลขเก้าเก้ากับเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูผลการออกสลากกินแบ่งในปีต่อไปนะครับของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมนะครับเลขสองตัวหน้าของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งเก้านะครับแล้วก็เลขสองตัวท้ายล่างก็คือเลขสี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับตามลูกศรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขที่เราคำนวณเอาไว้นะครับก็คือเลขเก้าหนึ่งครับซึ่งมาตรงกับเลขหนึ่งเก้าของเลขสองตัวท้ายหน้าของรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับผม มาหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อจะนำตัวเลขออกมาเสี่ยงดวงกันนะครับ เราจะได้เลขแปดเลขหนึ่งเลขสองนะครับซึ่งเป็นเลขหลักแสนหลักหมื่นหลักพันของงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับท่านผู้ชมนะครับ แปด หนึ่ง สองนะครับทุกตำแหน่งจะนับขึ้นไปอีกหนึ่งตำแหน่งจะได้เลขเก้าเลขสองเลขสามนะครับตามแถวบนเลยนะครับผม แล้วก็จับออกมาเป็นเลขเดี่ยวก่อนนะครับนั่นคือเลขสองเลขสองเลขสามเลขเก้านะครับเหลือเลขเดี่ยวที่เราจะนำมาจับคู่นะครับก็คือเลขสองเลขสามเลขเก้านะครับ เอาละครับตัวเลขนะครับในคลิปนี้นะครับที่แนะนำเป็นสูตรการเดาทิศทางแนวทางของตัวเลขสองตัวก็คือเลข เก้าสามกับเก้าสองนะครับแต่ว่ามีอีกตัวเลขหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งเป็นตัวเลขกันเอาไว้นะครับสังเกตนะครับทุกสูตรนั้นที่เลขจะออกนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มักจะออกทางช่องทางที่เราไม่พูดถึงนะครับในสูตรนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมจะขอให้ท่านผู้ชมนั้นกันเอาไว้นะครับ บวกเข้าไปอีกนะครับนั่นก็คือเลขสามสองนะครับท่านผู้ชมนะครับเอาละครับผมก็หวังว่านักเสี่ยงดวงครับคงจะได้ประโยชน์จากช่องนี้เยอะนะครับผมคิดว่านะครับนักเสี่ยงดวงแต่ละคนนั้นมี skill แล้วก็มีเทคนิคที่ดีพอๆกันนะครับผมและก็ผมหวังว่านะครับจะมีส่วนช่วยนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นโชคดีแล้วก็เพิ่มโอกาสของความโชคดีมากขึ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เสียสละเวลาเข้ามาดูนะครับ และผู้ที่กดติดตามใหม่ และผู้ที่กดติดตามเก่าด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนอย่างทันท่วงทีจากผมนะครับนำวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ บุญนำพาเทวดารักษานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบลาภลอยครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปีนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ